อันนึงไปพร้อมกันพี่
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ๊ะมันมันถูกเลยนี่ก็บ้านเกิดเราหาเครื่องอ่ะ
อ่ากูตายเฮียกูตายช่วยด้วยเออช่วยด้วยเฮ้ยเลือดเต็มแล้วนี่หว่าเอาเฮียเต็มได้ไงวะ
ไหนไหนไหน
บุกมันเลือดกูเต็มแล้วมึงมาดิไอ้เฮียนี่ ก็มาดิมึงก็มาดิ อ้าวอ่ะมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอได้ข่าวว่าเก่งเหรอได้ข่าวว่าเก่งเหรอฮะ
เหี้ย
ได้ข่าวว่าเก่งเหรอได้ข่าวว่าเก่งเหรอ
มันมาเบิร์สตรีม
ได้ข่าวว่าเก่งเหรอได้ข่าวว่าเก่งเหรอมึงสู้ดิมึงสู้ดิมึงสวนกูดิมึงสวนกูดิ
ไอ้ตาซ้ำศพ ซ้ำศพ
ไปถ้ำอ่ะมันมีเรื่อยๆ
เฮ้ยพี่ ผมมีแบตเตอรี่ผมมีแผงวงจรว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอถ้ำไอ้สัตว์
เอา
เอ้า
เฮ้ยอ้าว
เนี่ย
เอา
เอ้า
เอา
อ้าว
ไอ้เหี้ยเจอถ้ำ
เอาเอานี่ไง
ลงมาลงมาลงมา
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคือบทจะง่ายก็ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ไอ้ข้างล่างมีผี
ลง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 ไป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 เจอกันด้านล่าง
ไอ้เหี้ยแล้วกูลงก่อนเพื่อนด้วยไอ้สัตว์ชิบหายละ
เจอกันด้านล่างเจอกันด้านล่าง
มันลงยังไงอะพี่
อ้าวเฮ้ยโอ้โหยังกูตกมา
มันลงยังไงอะ
กดอีไง
กูตกมาเลยวะ โอ้ยเสียงเสียงเสียงโอ้โหเสียง
ของพี่ไม่มีให้ลงอ่ะดิ อ๋อเจอจะ
นี่แต่มันเป็นกระดาษเปล่าไว้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงเออเอ็มเรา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 ต้องเปิดเองปะเราต้องไปเปิดไอ้แมปเองปะ
เป็นกระดาษเปล่าอ่ะ ไอ้ได้โน้ตว่ะ
เฮ้ยพี่ผมตรงมาทางนี้ก่อนนะผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรวะ
ระวังนะระวังนะ ลงได้อีกว่ะลงได้อีก
อันนี้คืออะไร
มาลงมาลงมา
ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
เอาหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมได้ของกินเต็มเลยแต่แบ่งให้ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ของกินมีเยอะอยู่ของพวกเก็บมาเยอะอยู่พวกน้ำอะไรเก็บมาเยอะอยู่
เออ
โอ้ยอุ้ยของอย่างเยอะเลยข้างล่างเนี่ย
ตายดิ
แต่เขาตกลงไปแล้วเขาไม่ตายนะพี่
ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยพี่เราของมาให้มั่งดิ
เหี้ยโห
เรื่องของไม่
โห flare ที่เรามี flare นี่หว่าเราไม่ใช้ flare วะ
มาแล้วมาแล้ว
มีเสื้อให้เปลี่ยนด้วยวะเออเปลี่ยนแม่งเลย
จุด flare ได้นะ
เฮ้ยได้อะไรมาแปรงทาสี
flare จุดได้นะ flare flare
แล้วก็มีสีอ้าวเฮียกู
flare ทาง
นี่ไงยายามีเก็บยาดิ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โหมีแฟโอ้โหอะไรเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเต็มเลยเนี่ย โอ้ของเต็มตัวเลยตอนเนี้ย
ทำไม flare ผมมีอันเดียวอ่ะทั้งที่ผมเก็บมาเยอะนะเว้ย
ขวานใหม่วะไอ้ขวานเหล็กว่ะขวานเหล็กเอฟเอาเก็บขวานยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยที่ไหนอะ
โอเคมีใครจุดระเบิดไว้
พี่ทำไม
อุ้ย
เหี้ย
เอ้า
ใครปาระเบิดอะ
ใครไม่รู้นะไม่ใช่ผมนะ
ไม่ใช่กูด้วยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
อ้าว
เอาใครปาระเบิดอะ
ไอ้เหี้ยอาหารพังหมดเลย
เรียบร้อย
เอาใครปาระเบิดอะใครปา
ไอ้เหี้ยเนื้อที่กูย่างไว้
ไม่รู้
อ้าวบุตรผม
มัน
โอเค
ไปแล้วละ
มันมันเขียนโน้ต
นี่ทางเก่า
กูว่า
โอ้ยเสียงเงียบเลยอะ
ไม่ใช่ทางออกกูว่าไม่ใช่ทางออก
อุ้ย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 
กูว่าทาง อุ้ยเชี่ยพ่อมึงอ่ะไอ้ทางออกอยู่นี่ทางออกอยู่นี่
เนี่ย อยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
นี่ตามตามมา
อะไรเนี่ย รูปเหรอ เฮ้ยรูปตุ๊กตาหมี
พี่ผมว่าเรารอเช้ากันก่อนดีกว่าปะ
ให้ฉีดระเบิด
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยเหี้ยข้างหลังกู
วิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องสนใจมัน ที่เรื่อยๆนะ
ไหว
เราเล่นเรื่อยๆเราแบบเราไม่ต้องซีเพราะว่าเกมที่นี้มันเล่นเพียอยู่แล้วหาทุกอย่าง
เอา ใคร
ใครพี่เลนอีกแล้วว่าไอ้เหี้ย
เอา
ผมเห็นมีคนโยนใครสักคนนี่แหละพี่ดิวไม่ก็พี่น็อตเนี่ย
พี่น็อตเชี่ยเลยพี่น็อตถือเข็มทิศอยู่ไอ้สัตว์มึงเห็นไหมล่ะ
อ่า
พี่ดิววะเนี่ย
อ้าวกูอีกแล้ว
ยืนหลงกฎเปล่า
อีกแล้วเดี๋ยวอีกแล้วไอ้เหี้ยอย่าเห็นใครพี่ลีเล่นอีกนะไอ้แม่เย็ดอย่าเห็นใครพี่ลีเล่นอีกนะไอ้แม่เย็ด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยหาเรื่องเหนื่อยกูอีกแล้ว บ้านก็ไม่อยู่กันไอ้สัตว์
ต้องของคราฟเตาใหม่ก่อน
เชี่ยมาอย่างเยอะ
ขอขอขอศพมาหน่อยดิ
หมดแล้วเนี่ยเอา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 จอดดี้อะไรล่ะ
ข้าว
กูจะอ้วกเลยไงเหี้ย
มีแต่คนอ่อนแอเท่านั้นแหละพี่ที่เหนื่อย
ให้เหลือกันนึงมาใส่ตรงนี้เลยดิ กูออกนี่กูเป็น host นะเว้ย
โอ้บ้านบ้านกูก็เห็นแล้วโว้ยบ้านกูเชี่ยบ้านสวยว่ะ
ขอ เอาแม่งเลย ไม่ต้องไม่ต้องรอ นี่ใจร้อนเว้ยใจร้อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมีเนื้ออยู่นี่
เราไม่เราเอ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 าเก็บไปทันด้วยเอาเราไม่ใส่อันนี้ก่อนแล้ว
รักอ้อม รัก
เนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรนะ
เอา
โอ้ย
เอ้า
ไอเดียว
พี่ดิว
อ้าวที่สร้างมาที่สร้างมาทั้งหมด กูกำลังผิงไฟดีๆเอ้ย